ครับทุกคนวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยครับน้องเกม Channel ครับ ตอนนี้ผมก็ มาเล่นอันนะครับเพื่อนนะครับ ตอนนี้ครับผมก็จะมาเล่น map อะไรไม่รู้ชื่อนะครับ ผมก็จะเริ่มจากเลเวลหนึ่ง ไปให้ถึงย้อนกลับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าผมทำไม่ได้ เออถ้าผมทำไม่ได้จริงว่า ผมแพ้แล้วกันนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เราก็ต้องเริ่มก่อนเลยเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนผม มีการชกสองร้อยนะครับ ตอนนี้คนก็มาถึงสองร้อยครับ ผมว่าสองร้อยแต่ไปสองร้อยห้าสิบเอ็ดแล้ว แต่ ผมที่ด้านที่สองนะครับก็คือโลกสองนะครับ ไปกันต่อที่หนึ่งร้อยไม่ใช่ไปกันต่อที่หนึ่งพัน มาถึงหนึ่งพันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อยตรงนี้ครับ ไปเดี๋ยวผมจะไปโลกสองนะครับทุกคน ไปกันต่อที่สองพันห้าร้อยนะครับ มาที่สองพันห้าร้อยแล้วแต่ผมเลยไปแค่สามพันเท่านั้นทุกคน ก็ไม่เป็นไรครับ ไปกันต่อที่หนึ่ง สองพันหกนะครับ มาแล้วครับ ก็ครบหนึ่งสองพันแล้วนะครับ ก็ไปกันต่อที่ เท่าไหร่วะ ห้าหมื่นนะครับ โอเคไหมครับ นะครับ ก็ไปต่อ อี พี สองนะครับ ผมขอไป ทำธุระกับน้องก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง